ว้าเสาร์วันนี้ฝนตกแห้งขนาดพี่น้องเลยเนี่ยน้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาอ๋อฝนตกแห้งขนาดพี่น้องวันนี้เนาะทั้งฝนตกทั้งฟ้าฮ้องเนาะอ่าอันนี้เป็นตาก้านี่ตอนนี้เฮ็ดตาก้าเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเฮ็ดนาปีเนาะรู้สึกว่าปีนี้น้ำฟ้าน้ำฝนเนาะมาหลายปกติพี่น้องเลยเนี่ยทุ่งนาอยู่บ้านบึงสานเนาะเมืองหนองบกเนี่ยฝนตกแห้งมานี่มืดครึ้มตกฝนตก อ่าตัวพี่น้องเนาะ ฝนตกเนาะฝนตกหากระเซ้ากี้นี่นี่ น้ำเต็มไร่นาเลยนี่ พิลึกตกแห้งขนาดเนาะ ตอนนี้ก็ ก้าวเข้าสู่ฤดูการเฮ็ดนาปีเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศยามเช้าเนาะฝนตก ปีนี้รู้สึกว่าฟ้าฝน ฟ้าฝนดีเนาะ ถึงว่าจะฮ้อนแน่น้อยนึงแต่ว่าก็ ฟ้าฝนมาหลายปีนี้อันนี้แม่นตากาเนี่ย ตากาเฮ็ดตากาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไถเทื่อเนาะ น้ำเต็มทุ่งนา พอดีได้น้ำเฮ็ดนาปี บรรยากาศทั้งหลังบ่าวสอนทุ่งนา น้ำเต็มเลยพี่น้อง บรรยากาศหลังจากฝนตกเด็กน้อยอยู่ฟาก ทงเมืองนั้นกำลังเก็บหอยเนาะพี่น้องนี่ มือแรงไต่เขียดพี่น้องมือแรงไปไต่เขียดกบเขียดคือสิออกลายมือแรงเนี่ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะอัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอัปเดตฝนตกเนาะทางหน้าของบ่าวสอนเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดตากากำลังสิไถนาเฮ็ดตากาคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าสิอัปเดตให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันเนาะวิถีชีวิตการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะอยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้องเราสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย